บ๊ายบายดวงอาทิตย์ นี่ครับ พอดี ลืมปิดน้ำมาตอนเย็น แล้วเอากุ้งชุดแรกออกมาครับ แล้วกลับไปใหม่อีกรอบหนึ่งอ้าวลืมปิดน้ำ กุ้งออกมาเยอะเลยครับ แต่เดี๋ยวมาดูกันพิเศษเลย แม่บอกมีอะไรพิเศษบ้างดูน่าตื่นเต้น
ดวงดวงที่เราจะได้กัน
อย่าเพิ่งคาดหวัง
เหรอ จริงเหรอ
ดูตัว ตัวตีดเดียว
อืม
เยอะเลยอะ
ถึงบอกว่าเปิด
เอาแล้วทำไมไม่มีผงองุ่นเลย
มันเปิดเบาๆเอง
ธรรมดามันมีผงนี่
นี่ครับ ดูตัวสิ โอ้ย ตัวเล็กตัวจ้อยมากอ่ะ
ตัวใหญ่หายไปยัง
โอ้ยมันเนี่ย
นี่ตัวนี้
ไซส์ยิ่งกว่ากุ้งแห้งอีกอ่ะ
ตัวนี้ตัว อืม หัวหันตัว
ตัวใหญ่ไม่กี่ตัวเองอ่ะ ช็อกเลยอ่ะ กะว่าจะเปิดพรุ่งนี้เช้าอีกไม่เปิดละ
อ้าวแล้วไม่ทำไมเปิดแล้วไม่เอามันออกไอ้ที่เป็น
ไม่เกี่ยวอย่างนี้มัน
ไม่เป็นโรคเหรอ
ไม่ใช่ไอ้พวกนี้มันไม่ได้เป็น
อ๋อ
นี่ไงเชื้อกุ้งนาที่หายไปอ่ะเห็นนะกุ้งนาล้วนๆเลยเนี่ย
อืม ออกมาแล้ว
มันดักซัง เชื้อมันเกิดเร็วมากเลยนะเนี่ย นี่ครับเชื้อกุ้งธรรมชาติเลยนะ
ใหญ่แล้วอ้วน
นี่กุ้งขาวล้วนๆเลยโรยลายเลยนะ
นึกว่ากุ้งดำ
แต่มันเสียตรงที่ว่ามันตัวยังเล็กอยู่เลยอ่ะ
ต้องต้องมีตาอย่างเดียว
เพราะฉะนั้น เราต้องกักไว้ก่อนครับ พอเราเปิดมันก็จะเล็กแบบนี้เราเลือกไม่ไหวหรอกแล้วก็ไม่มีราคาด้วย เราต้องกักไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเปิด ดันทุรังเปิดไป ไอ้กุ้งที่เราปล่อยเนี่ยกุ้งดำเนี่ยมันก็จะออกมาเยอะด้วยครับ
ขายแล้วแม่ไปก่อนเลยนะ
นี่วันนี้ก็หลายตัวเลยเนี่ย
มันไม่มีเวลาต้ม
เนี่ยหลายตัวเลย
ต้มไว้ยังไม่ได้เคาะเลยน่ะ
เดี๋ยวทำการเลือกก่อนนะครับ นี่ให้ดูเฉยๆ ต่อจากคลิปที่ เสร็จไปเมื่อตอนเย็นนะครับ อันนี้เป็น หลงมาหลงมา
พริกแล้วมีแกงมีปลา
มาแล้วครับ
ทำปลาไว้แล้ว
ขอบคุณครับ
ก็ไปซื้อพริกกับพ่อ ยี่สิบนาที
นี่ครับ เนื่องจากช่วงนี้มันจะเป็นกุ้งเล็กออกมามากกว่ากุ้งตัวใหญ่นะครับ แม่ก็เลยแปรรูปเองเลย
เป็นกุ้งแห้งมันมืดเนาะ
จะทำ นึ่งกุ้งแล้วเดี๋ยวเอาไปตากครับ จะทำให้เป็นกุ้งแห้งนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันตอนตากเลยนะครับ
เดี๋ยวหาอะไรเทียกัน
นี่ครับ ก็เดี๋ยวเราก็ทำการตากนะครับ ตากให้มันแห้งนะครับ ให้เปลือกมันแห้ง ให้ตัวเนื้อภายในมันแห้งครับ
ของเล่นมาอยู่
ของเล่น เอา แม่ระวังโค่น นะครับ ตอนนี้ มันเป็นหน้าฝนครับ พอเป็นหน้าฝนเนี่ยเราจะไม่ได้ทำ เมื่อก่อนตอนหน้าแล้งหน้าร้อนเราจะทำปลากระบอกเค็มกันครับ ตอนนี้หน้าฝนเราไม่ได้ทำแล้ว เพราะว่ามันจะไม่ไม่มีแดดให้ตากครับ เช่นกันครับ กุ้งแห้งนี่ก็คือ เดี๋ยวถ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเราก็ต้องเก็บครับ แต่ตอนนี้เราตากก่อน ก็เป็นชุดแรกที่เราจะทำครับในปีนี้ ปกติแม่ก็เคยทำอยู่บ่อยๆครับ แต่ว่า
ทำกินเอง
ไม่เคยไม่เคยถ่ายคลิปดูนะครับ ส่วนใหญ่ทำก็ทำไว้กินเองครับ ไม่ได้ไม่ได้ทำขายอะไร ถนอมอาหารไว้ เก็บไว้กินเอง ได้นานๆ นะครับ มันจะเป็นกุ้งไซส์เล็ก ตอนนี้กุ้งไซส์เล็กก็ส่วนใหญ่ครับ แต่ไซส์โตจะมีน้อยแล้ว ก็เลยทำให้เป็นกุ้งแห้ง แม่ดูติดหอยไหม
เออหอย
หอยข้างในสุกเลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยว ตากไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนตอนกระเทาะเปลือกเลย
ก็เทาะอีกสองแดด
เท่าไหร่นะ
สองแดด
อ๋อ ต้องตากไว้สองวัน
อ่าสองแดด
อ๋อ ก่อนที่จะไปกระเทาะเปลือกต้องตากสักสองแดดก่อนนะครับ
สอง
แดดเดียวไม่พอ
สองแดดถ้าแดดอย่างเงี้ยสองแดด
อ๋อ ต้องแดดแรงๆเนี่ย ตากสองแดด เพราะเราไม่ได้มีตู้อบตู้อะไรเหมือนเขาใช่ปะ
อืม
ถ้าเป็น
ถ้ามีตู้อบก็ไม่ต้องรอไม่ต้องรอแดด
อ่า อ่า นี่ครับ ฤดูกาลกุ้งขาว เดี๋ยวไว้พอถึงช่วงหน้าน้ำครับ หน้าน้ำ น้ำหลาก น้ำทะเลสูงสูงเยอะๆ ก็จะเป็นหน้าปลากระบอกครับ ช่วงนั้นปลากระบอกจะเยอะ แล้วเราก็ มาทำ ปลากระบอกเค็ม
เอาให้มันแห้งดีก่อนค่อยยกขึ้น
อ่า เดี๋ยวมาดูกันครับ สองแดด สองแดดแล้วก็ทำการกระเทาะเปลือกครับ ทำเป็นกุ้งแห้ง เอาละครับ นี่ครับ อันนี้คือกุ้งแห้งนะครับ ที่แม่ได้ทำการกระเทาะเปลือกไปแล้ว ซึ่งวันนั้นถ่ายได้ถึงแค่ตอน ตากนะครับ <laughs> พอดี เราไม่ได้อยู่บ้านตลอดครับ แม่เขาก็แกะไปแล้ว เราก็เลยไม่ได้ ถ่ายขั้นตอนตอนเขากระเทาะเปลือก นี่ครับ เป็นกุ้งกุ้งแห้ง สำเร็จสำเร็จรูปแล้ว ฉบับเก็บไว้กินเองนะครับ เพราะว่ามันจะพวกหางอะไรเงี้ยจะไม่หมด แม่บอกก็ถ้าเอาละเอียดก็เดี๋ยวก็จะแกะอีกเลย แต่ ฉบับทำไว้กินเองครับ ไม่ได้ไปทำขายที่ไหน อ่าอร่อยดีครับ อันนี้ก็เป็นขนมกล้วย ขนมกล้วยนี่แม่ก็ ทำเองเหมือนกัน ก็ได้กล้วยมาได้มะพร้าวมา แม่ก็ทำไว้กินเองเหมือนกันครับ อร่อยนะครับ กุ้งแห้ง มาทำเป็นน้ำจิ้ม มะม่วงนี่เด็ดเลย ไปแล้วครับ ก็เป็นรีวิวบ้านๆครับ ของช่อง Yin Yang story นะครับ วุ่นก็ทำงานว่างก็ทำเรื่อง ก็ ก็ใช้ วัตถุดิบจากที่บ้านนะครับ มาแปรรูปเป็นอาหาร เอาไว้กินยาวๆนาน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Yin Yang story ด้วยนะครับ วุ่นก็ทำงานว่างก็ทำเรื่องครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีโอกาสจะถ่ายให้ละเอียดกว่านี้ครับ นะครับ ขอบคุณครับ